กราบสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้พี่น้องจ๋า พากันเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ สำหรับที่ทำการแสดงวันนี้ก็คือโกดังสิริโรจน์การเกษตร อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับ โอ้ย มันมีผู้มาเบิ่งหมอลำอยู่ว่าทางภาคกลางนี่ ลพบุรีนะครับ กะน่าสิมีเนาะ เพิ่นจั่งจ้างมานะครับ เป็นงานของโกดัง ลานโกดังสิริโรจน์การเกษตร นี่แหละพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ โอ้โห พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ เป็นโกดัง เป็นโกดังสำหรับเก็บสินค้าหรือไงไม่รู้นะ ว่าเป็นลานขายอะไร วันนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราก็เดินทางมาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย หน้าเวทีกว้างมากเลยพี่น้อง ว่าจะไปทางไหนก่อนดีเลยเนี่ย หน้าเวทีกว้างมาก แต่ว่าหลังเวทีทำไมมันแคบจัง ดูแคบๆยังไงไม่รู้หลังเวที นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปเดินชมบรรยากาศนะครับ รอบๆ เดินชมบรรยากาศรอบๆโกดังนะฮะ สำหรับทีมงานของเราใครที่มาถึงแล้วก็น่าจะพักผ่อนอยู่ที่นี่นะฮะ ใต้โดมตรงนี้ บ่รู้ว่าทีมงานเขามาฮอดกันหรือยัง แต่สำหรับเวทีเครื่องเสียงก็ลงเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมทุกระบบแล้วตอนนี้ โอ้ กว้างมากนะครับตอนนี้ โอ้ ข้างหน้าเหลือพื้นที่อีกบานตะไทเลย เนี่ย เอาพี่น้องเฮาผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ อำเภอบ้านหมี่ หรือว่าอำเภอพนัสนิคม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ทางจังหวัดชัยนาทก็ไม่ไกลนะครับ จากอำเภออย่างของชัยนาทเนี่ยห่างกัน 40-50 กิโล โอ้โห หน้าเวทีกว้างมากนะครับ จะกว้างไปไหนครับพี่น้องครับ หน้าเวทีกว้างขนาดนี้เลยเหรอครับนี่ สุดยอดเลยนะฮะ ปื๊ด กว้างได้กว้างดี เป็นลานปูนนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าประมาณสัก 40 องศาได้พี่น้อง หน้าเวที ณ ตอนนี้นะครับ แต่ช่วงค่ำมาก็คงจะเย็นนะครับ เพราะว่าก็ยังมีลมเอื่อยๆมาเป็นระยะระยะนะครับ มีลมเอื่อยๆมา น่าจะเป็นงานของโกดัง งานของบริษัทเนี่ยฮะ เป็นผู้จัดแล้วก็ผู้นำหมอลำเข้ามา ไกลแสนไกลขนาดนี้นะครับ โอ้ โอ้ย พี่น้อง ฮ้อน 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 เป็นลานปูนนะครับ วันนี้มาถึงแล้วก็มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง กว้างมากๆเลยนะครับ กว้างจริง บ่ฮู้ว่าสิกว้างคักปานนี้ เป็นได ฮ้อนบ่
ฮ้อนครับพ่อ
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ เอาแล้วเพิ่นคือให้เฮาไปตั้งจ้อแท้ คือข้างหลังอะเบียดกันอยู่
อันนี้ก็บ่รู้นะ
<laughs> เนาะ ที่กว้างขนาดนี้แม่ ป๊าด ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย แต่ให้หมอลำอยู่แบบอ้อเจาะแอะแจ๊ะนี่ คือเป็นตาขี้ถี่แท้ คือที่ขี้ถี่ถี่แท้ ที่ตั้งกว้างนะครับ จุคนได้เป็นแสนพี่น้อง แต่ว่าให้หมอลำมาแหย่กันอยู่ทางหลังพี่ตรงนี้ เนี่ย ถ้าคนเข้ามาเต็มลานนี้ไม่ต่ำกว่าแสนคนนะครับ ถึงจะเต็มนะครับ นี่ ลานมันกว้างมาก เป็นลานเหมือนกับลานรับซื้อข้าว รับซื้อมัน รับซื้อ ประมาณนี้แหละ พวกข้าว พวกมัน พวกอ้อยอะไรเนี่ย มีโดม มีโกดัง อยู่กลางทุ่งนานะครับ นี่ โอ้ย เบิ่งเนี่ย ทีมงานของเราก็เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้านะครับ ก็เริ่มตั้งเวทีกัน ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้มาเบิ่งนำกันนะครับ แต่สำหรับศิลปินก็คงยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ ก็อีกสักพักก็น่าจะทยอยกันมา เอาสู้ๆเด้อ ผู้ตากแดดก็ได้ ผู้ตากแดดก็สู้ๆเด้อ <laughs> สู้ทุกคน สู้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับ แดดขนาดเลยพี่น้อง พี่น้องเราต้องใส่ถุงมือนะครับ บางคนก็ไม่มีถุงมือใส่ ที่กว้างคักอีหลี สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราสำหรับงานเดือนนี้ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ สำหรับเดือนเมษายน เมษายนเป็นงานสุดท้ายของเดือน สรุปแล้วเดือนนี้ก็เหลืออยู่ทั้งเบิดอยู่ประมาณ 14 15 งานเนาะ รวมทั้งหมดนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็สิได้หยุดอีก 3 มื้อ หยุดอีก 3 วันก็เริ่มเดือนพฤษภาก็วันที่ 3 นะครับ มีวันที่ 3 พฤษภา อ๋อ ทาง นะครับ รถอุปกรณ์การแสดงก็มาถึงหมดทุกคันแล้ว รถบัสทั้งสามคันก็มาฮอดเบิดแล้วนะครับ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็น่าสิพักอยู่ในโดมพุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศให้ดูหลายๆที่ หลายๆมุมนะครับ มื้อนี้ รถลังรถคอสตูมก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ย ฮ้อนอีหลีพี่น้อง ฮ้อน ร้อนจริงๆ ครับ ร้อนมากเลย สงสารพวกพี่ๆ ที่อยู่เบื้องหลังเลยนะครับ ร้อนแบบสุดๆ วันนี้น่าจะคาดว่า 40 องศา เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันเป็นลานปูนครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับ ที่เพิ่นกว้างใหญ่ไพศาล แต่ว่าคือให้หมอลำมาอยู่จ่อแท้ข้างหลังแหม นะครับ น้องๆ ที่เป็นพนักงานกางเต็นท์ให้ศิลปินก็กำลังลำเลียง กำลังเรียบเรียง เอาเต็นท์ของศิลปินมากางทีละคนสองคน นี่ มีความเย็นเลยป๋า เย็นบ่ เย็นบ่ <laughs> เย็นอยู่ติ ถ้ามีพัดลมเป่าไคแล้วเนาะ พากันมาฮอดได้จักโมงนี่ครับ 8 โมง ออก 2 ทุ่มมาถึงที่นี่ 8 โมงนะครับนี่ พวกนักดนตรีเฮาไปพากันไปนอนไส อยู่โดมพุ้นบ่ โอ้ ไปโดมพุ้นน่ะ โอ้ โดมสีเขียวพุ้นน่ะ นี่แล้วพี่น้อง มันไม่มีต้นไม้ ไม่มีร่มไม้ให้อยู่เลยนะครับ ก็มีเฉพาะที่โดมตรงนั้นที่เป็นร่ม พอจะได้บังแดดบังฝน ถ้าแต่มีแดด ถ้าแต่มีฝนมากก็สิพอได้หลบฝนเนี่ยก็เป็นโดมพุ้นล่ะ ตรงนี้เป็นลานกลางแจ้งนะครับ เป็นลานตากข้าว ลานตากมันเพิ่น รับซื้อข้าว รับซื้อมันนะครับ เอ้า มื้อแลงผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ มาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรา ครับ ที่โกดัง โกดังแห่งนี้แหละพี่น้อง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับ เครื่องเสียงก็ลงเรียบร้อยแล้ว เอาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พี่น้องเฮาทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ